สาคร ชายวัยยี่สิบแปด เดินเข้าป่าไปเพื่อหาเห็ดและสมุนไพรไปขายตามปกติ ใบหน้าของเขาดูอ่อนล้า เพราะช่วงนี้รายได้ลดลงมากๆ ขณะที่เดินผ่านลำธารเล็กๆ สาครเห็นแสงประหลาดส่องออกมาจากพุ่มไม้ เขาเดินเข้าไปและพบตะกร้าหวายอันเก่าๆ แต่กลับมีประกายอุ่นๆลอยขึ้นมาจากภายใน ราวกับมันกำลังเรียกหาเขา และเมื่อสาครกลับมาที่บ้าน สาครเปิดตะกร้าออกด้วยความสงสัย ทันใดนั้น ก้อนทองคำเล็กๆปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา สาครตกใจ ตะลึง และไม่แน่ใจว่าต้องทำยังไงต่อดี เขาเก็บทองด้วยความระมัดระวัง ด้วยความดีใจ ใบหน้าของเขามีแต่ความสุข เหมือนกับชีวิตกำลังที่จะดีขึ้นสักที สาครตื่นเช้าด้วยใจที่เต้นแรง รีบไปเปิดตะกร้าเพื่อดูว่าปาฏิหาริย์ยังอยู่ไหม และใช่ ทองคำก้อนใหม่ปรากฏขึ้นอีกครั้ง สาครดีใจเหมือนเด็กได้ของเล่นชิ้นโปรด เขานำทองไปแลกเงิน ซื้ออาหารที่ดีขึ้น และเริ่มใช้เงินซ่อมบ้านที่ผุพังมานาน และเมื่อเวลาผ่านไป สาครเริ่มอยากได้มากกว่านี้ เขาคิดว่าถ้าตะกร้าผลิตทองคำได้วันละหนึ่งก้อน งั้นเขาจะเขย่าแรงๆ หรือเปิดหลายๆครั้ง มันอาจจะทำให้ได้ทองคำที่มากกว่าเดิมก็ได้ สาครเริ่มทำตามความคิดนั้น เขย่าแรงๆ เขย่าแรงๆ เปิดปิดตะกร้าซ้ำๆ สีหน้าเต็มไปด้วยความหวัง ปนความกระวนกระวาย แต่ไม่มีทองเพิ่มขึ้นเลย มีเพียงแสงอ่อนๆ ที่เริ่มจางลง ตะกร้าวิเศษเริ่มสั่น และแสงภายในค่อยๆ จางหายไป สาครตกใจมาก พยายามร้องขอให้มันกลับมา แต่ก็สายเกินไป ตะกร้ากลายเป็นตะกร้าหวายธรรมดาตามเดิม สาครนั่งนิ่งๆ น้ำตาคลอ แล้วรู้ทันทีเลยว่า ความโลภทำให้เขาสูญเสียสิ่งที่มีค่าด้วยมือของเขาเอง วันหนึ่ง สาครเดินกลับเข้าไปในป่า เส้นทางเดิม เขานั่งมองลำธารเล็กๆ แล้วอมยิ้มเล็กๆให้กับตัวเอง เขาได้เรียนรู้ว่า ของที่มีค่าที่สุดคือการพอใจในสิ่งที่ตนมี แม้ไม่มีตะกร้าวิเศษอีกต่อไป แต่สาครกลับรู้สึกสบายใจ เขาตัดสินใจใช้เงินที่เหลืออย่างรู้คุณค่า ตั้งใจทำงานอย่างพอประมาณ พร้อมรอยยิ้มอันอ่อนโยน แบบคนที่มองโลกด้วยใจที่โตขึ้น